ความสัมพันธ์ระหว่างแบงก์ชาติกระทรวงคลังนี่อดีตแบงก์ชาติอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่ากระทรวงเกษตรกับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมกับกระทรวงพาณิชย์ไอ้ความสัมพันธ์ทั้งหลายในสถาบันที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเนี่ยมีส่วนไหมครับ
การแก้ปัญหาเศรษฐกิจในช่วงปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ หลายคนบอกว่านี่พูดในฐานะศิษย์เก่าธนาคารชาติด้วยนะคะ หลายคนบอกว่าธนาคารชาติเนี่ยถูกวิจารณ์เยอะเหลือเกิน
อืม
แล้วก็มีคนมองในมุมกลับบอกว่าก็ที่ถูกวิจารณ์เยอะเพราะทำอยู่คนเดียวอะ
อืม
คือนโยบายการเงินออกหน้ามาในทุกๆเรื่องที่จะแก้ปัญหา ทั้งๆที่ความจริงปัญหาเศรษฐกิจไทยณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ใช่แก้ได้ด้วยนโยบายการเงิน
ครับ
มีเรื่องของโครงสร้างอุตสาหกรรม มีเรื่องของการแก้ปัญหาของอีกหลายๆกระทรวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ก็แสดงว่าที่ผ่านมาในอดีต
นะคะ
ความสัมพันธ์ทั้งหลายที่ผมผมถามเมื่อกี้เนี่ย ยังไม่ค่อยดีนักและเป็นตัวดึงมากกว่าหรือเปล่าครับ
ก็มันแล้วแต่ช่วงไงคะแล้วแต่ยุคบางช่วงที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำ
แล้วแต่ยุคแล้วแต่ช่วงไหนนะครับ
ก็จะเห็นนโยบายที่สอดคล้องต้องกัน
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วบาง บางยุคถ้าต่างคนต่างทำเนี่ย บางครั้งก็อาจจะไม่ไปด้วยกัน
สถาบันของเราที่พัฒนารับกับกระบวนการโลกาภิวัตน์ได้ดีที่สุดเนี่ยคือสถาบันซึ่งมีประสิทธิภาพสูงๆอย่างเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยหรือสภาพัฒนาเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสถาบันซึ่งต้องออกมาออกแรงมากคนอื่น สถาบันอื่นๆไม่ได้พัฒนาตามครับอาจารย์ปัญหาตรงจุดนี้เนี่ยคือปัญหาซึ่งเป็นภาระต่อทุกคนที่ต้องมาบริหารนโยบายเศรษฐกิจในช่วงนี้ ถ้ายิ่งเป็นลักษณะคุณภาพของรัฐบาลซึ่งไม่สามารถโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันได้เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าแต่ละสถาบันเขาอยากจะร่วมมือด้วยกันได้หรือเขาไปร่วมมือด้วยกันมาแล้วก็ตามเนี่ยเสนอเรื่องขึ้นมาเมื่อถึงระดับที่ต้องตัดสินก็ไม่สามารถปฏิปต่อเรื่องได้ก็จะส่งเรื่องที่ ไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่ทางด้านฝ่ายราชการเขาไปผนวกขึ้นมาแล้วเพราะเราดูภาพในตอนนี้เนี่ยเปรียบเสมือนว่าทางฝ่ายราชการเนี่ยเหมือนกับว่าจะไม่ได้ไปประสานกันดีแท้ที่จริงเขาทำครับผมเชื่อว่าในระดับเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการทำมีการประสานมีการประชุมร่วมกันอยู่ตลอดเวลาแต่ในระดับของผู้นำเนี่ยนะครับในระดับของผู้นำที่ต้องนำภาพทั้งหมดมาประกอบแล้วตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่เขาส่งขึ้นมาเนี่ยอันนี้วุฒิภาวะเราต้องตั้งคำถามกันว่า
ระดับผู้นำนี่ระดับไหนครับระดับนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีอย่างดร.อำนวยหรือว่าระดับรัฐมนตรีคลังครับ
คือคือถ้าเกิดเป็นท่านท่านรองนายกอำนวยเนี่ยผมผมผมมีความ เชื่อมั่นแน่นอนว่า ท่านอ่านในเรื่องซึ่งข้าราชการประจำซึ่งท่านเองในอดีตก็เคยเป็น ท่านอ่านออกหมดนะครับ แต่ในรัฐบาลอย่างนี้เนี่ยซึ่งสมมติว่ามีอย่างท่านอยู่คนเดียว ผมไม่เชื่อว่าท่านจะสามารถที่จะฝ่า กระแสของพรรคอื่นๆของของหน่วยงานอื่นๆได้ เมื่อเมื่อไม่สามารถฝ่าได้เนี่ยสิ่งที่ต้องตอบคำถามอาจารย์ก็คือว่ามันเป็นมันเป็นส่วนรวมครับที่ผู้นำของรัฐบาล ว่าท่านจะต้องมองภาพออกไม่ใช่ท่านมานั่งศึกษานะเดี๋ยวนั้นแล้วใครมาบอกให้ทำเรื่องอะไรท่านก็ทำไปอย่างนั้นมันจะไปขัดกับสิ่งซึ่งทางด้านฝ่ายราชการเนี่ยเขาทำขึ้นมาเป็นภาพแล้ว มันจะมาถูกฉีกอีกครั้งหนึ่ง ผมคิดว่าตรงจุดนี้เนี่ยทำให้เกิดปัญหากระทบกระทั่งกันระหว่างหน่วยงานต่างๆได้แล้วก็ในระหว่าง ส่วนต่างๆของรัฐบาลด้วยได้ครับ
ครับ
ในกรณีที่เรากำลังพิจารณาอยู่สมมติสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยเป็นปัญหาที่ คน มองเห็นภาพชัดเจนว่า เศรษฐกิจกำลังชะลอตัวนะเศรษฐกิจกำลังมีปัญหา สภาวะในลักษณะที่คนเป็นห่วง นะธุรกิจอุตสาหกรรมอะไรกำไรเนี่ยมีแนวโน้มลดต่ำลงนะเพราะฉะนั้นมันมีปัญหาระยะยาวปัญหาระยะปานกลาง การส่งออกชะลอตัวนะเพราะฉะนั้นคนก็จะมองภาพว่าการบริหาร นะการบริหารคือผู้ที่มีหน้าที่บริหารเนี่ย ทีมเวิร์กในระดับการเมืองดีเพียงพอหรือไม่อย่างไรนะฮะซึ่งอันนี้แน่นอนนะทางฝ่ายการเมืองก็จะต้อง สนองตอบนะผมว่าเข้าใจว่าไอ้ไอ้ มันก็คงจะมีว่ากลไกทางด้านการเมืองและระบบบริหารมันก็เป็นกลไก ที่มีความเปลี่ยนแปลงมีมีมีมัน dynamic เหมือนกันนะ dynamic ในแง่ที่มันพลวัตนะฮะ
ครับ ที่ดร.อำนวยบอกว่าส่งออกของเรานั้นก็ไม่ไม่ขึ้นสูงอย่างที่คาดนะครับ
ครับ
ข้าวของราคาแพงก็ดีหุ้นราคาตกก็ดีนะครับแล้วก็ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดก็ดีขาดดุลการค้าก็ดีที่เราพูดพูดกันมาทั้งหมดนี้เนี่ย
อืม
อันนั้นคืออาการของปัญหาปัจจุบันหรือว่าเป็นเป็นปัญหาเศรษฐกิจไทยปัจจุบันจริงๆหรือว่าเป็นเรื่องของคนหาเรื่องรัฐบาล
อ๋อต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจมันมีปัญหาอยู่นะฮะ
มันมีจริงๆนะครับ
ครับไอ้ไอ้ปัญหา
ไม่ไม่ไม่ใช่เพราะฝ่ายค้านหาเรื่องรัฐบาลหรือหรือหนังสือพิมพ์หาเรื่องไม่ชอบขี้หน้ารัฐบาลก็หาเรื่องหยิบขึ้นมา
อ๋อ ฮาฮาฮา ไม่หรอกครับ ผมเอง ในฐานะที่เป็นผู้ที่มีส่วนบริหารงานในด้านเศรษฐกิจนะหรือว่ารัฐบาลเป็นส่วนรวมเนี่ยนะก็ยอมรับนะครับว่าไอ้ปัญหาการส่งออกชะลอตัวปัญหา ทางด้านการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงหรือปัญหา ความอ่อนไหว ความไม่มั่นใจ
ครับ
ใน ตลาดหลักทรัพย์นะฮะ หรือในตลาดเงินทุนอะไรมันมีอยู่นะครับ
มีคนวิจารณ์ว่ารัฐบาลนั้นใช้จ่ายเงินค่อนข้างจะฟุ่มเฟือยเพราะว่างบประมาณรายจ่ายสูงขึ้นแต่จะไปให้แบงก์ชาติพยายามที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยและใช้มาตรการทางการเงินในการแก้ไขปัญหาแต่ว่ารัฐบาลเองไม่ยอมใช้มาตรการทางการคลังแต่ว่าตัวเองต้องการจะใช้เงินครับ
สิ่งที่เราใช้จ่ายทรัพยากรในภาคของรัฐซึ่งได้มาจากภาษีอากรของรัฐบาลของภาษีอากรที่เก็บมาจากประชาชนเนี่ยนะครับ เราต้องใช้จ่ายให้ไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์ นะถึงมือประชาชนเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
เราต้องใช้จ่ายในลักษณะที่ว่าอะไรที่เป็นโครงการที่มีลำดับความสำคัญสูงนะอะไรที่มีโครงการลำดับความสำคัญต่ำเพราะฉะนั้นการการวิเคราะห์นะซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจาก ภาคของรัฐอย่างสำนักงบประมาณนะอีกส่วนหนึ่งก็มาจากภาคของสภาคือสภาเองก็ต้องดูแลกลั่นกรองเรื่องงบประมาณเนี่ยนะ ในการพิจารณาเรื่องเหล่านี้เนี่ย บทบาทในภาคของรัฐเนี่ยซึ่งผมเองก็เสนอแนะอยู่ว่ามีความจำเป็นนะเพราะว่าการแค่แก้ไขปัญหาการขาดดุล
มีความจำเป็นต้องลดลดการใช้จ่ายเงินหรือว่ามีความจำเป็นต้องต้องต้องเพิ่ม
ที่ที่ดูว่า ให้ไม่ไม่เพิ่มผมถือว่าขณะนี้รายจ่ายของภาครัฐเนี่ยถ้าไม่ใช่แต่เฉพาะเป็นเม็ดเงินนะถ้าเราเทียบสัดส่วนของ จี ดี พี เนี่ยนะ
ครับ
สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าสูงแล้วนะฮะไม่ควรจะสูงไปกว่านี้แล้วนะฮะแล้วก็ถ้านอกจากว่าเป็นในบางยุคบางสมัยที่เราเห็นว่ามัน จำเป็นที่ต้องใช้แรงกระตุ้นจากภาครัฐมาชดเชยกับภาคเอกชน
ครับ
แต่ถ้าตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นว่าปัญหามันมีแรงผลักดันทางด้าน เครื่องเศรษฐกิจมันร้อนจัดเกินไปมันก็ในภาครัฐก็ต้อง
เงินจะเฟ้อ ครับ
ก็ต้องมีส่วนร่วมด้วยนะโดยเฉพาะการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเราก็พูดกันเหมือนกันว่าซึ่งผมเองผมก็ให้ความเห็นว่าโครงการของรัฐหลายๆโครงการเนี่ย ที่มันต้องเกี่ยวข้องกับการนำเข้า นะมากๆนะบางโครงการก็หมายความนำเข้าตั้ง
ครับ ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ต้องชะลอไว้นะครับ
นะไอ้พวกนี้เนี่ยแล้วก็ไม่มีลำดับความสำคัญสูงในลักษณะที่จะเป็น
อืม
ผลประโยชน์ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยนะฮะ
ครับ
อะไรที่ชะลอได้มันก็ต้องชะลอนะมันต้องคืออย่าให้มันมีการกระจุกตัวในด้านรายจ่าย
ครับ ครับ
ตอนที่รัฐบาลทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เก้าแสนกว่าล้านบาทเนี่ย ผมคิดว่ารัฐบาลไม่ได้ใส่เข้าไปในการพิจารณาของงบประมาณทางด้านรายรับว่า นโยบายที่รัฐบาลต้องมาดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อและปัญหาการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดสูงๆเนี่ย มันจะหมายความถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจไทยทั้งทางด้านการลงทุนและการค้า ซึ่งเมื่อมีการชะลอตัวของเศรษฐกิจไทยทั้งด้านการลงทุนและการค้าก็หมายความว่า ผลกำไรรายได้ที่ได้จากการลงทุนตามปกติที่รัฐบาลเคยคิดไว้สำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จะไม่ได้อย่างนั้นแล้ว
กลัวว่าภาษีที่เข้ารัฐจะน้อยกว่าเดิม
ผมผมเชื่อแน่ครับอาจารย์ครับว่าเวลานี้เนี่ยภาษีที่เข้ารัฐเนี่ยมันต้องน้อยลงกว่าเดิมแน่นอนในขณะซึ่งรัฐบาลยังยืนยันอยู่ว่าในรายจ่ายที่ทางฝ่ายราชการได้ไปรวมกันตั้งเข้ามาแล้วรัฐบาลยังขอเพิ่มไปอีก ห้าพัน ล้านบางโครงการซึ่งโครงการรัฐบาลเนี่ยเป็นโครงการซึ่งมีสัดส่วนของการนำเข้าสูงสูง พวกนี้เนี่ยต้องชะลอไปก่อน นะครับแล้วผมพูดกันตรงๆเดี๋ยวนี้ได้เลยว่าอาวุธยุทโธปกรณ์บางเรื่องเนี่ยเราไม่ปฏิเสธครับว่าบ้านเราต้องมีใช้แต่ถามคำถามว่าปี สี่สิบ ต้องใช้ทันทีไหมผมคิดว่าไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น
ครับ
น่าจะมีการชะลอได้ไม่ได้หมายความให้เลิกนะครับน่าจะมีการชะลอแล้ววางแผนในการใช้ให้กระชับมากขึ้นโดยที่สำนึกว่าเมื่อถึงปี สี่สิบ สี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยเราจะมีช่องว่างที่จะให้มีการใช้ได้ชดเชยได้สูงขึ้นได้
ถ้าภาษีที่เข้าเกิดน้อยลงจริงอย่างดร.ศุภชัยพูด เราจะต้องเอาเงินคงคลังมาใช้ป่ะครับเพราะผมฟังดูคุณบดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็มีคำถามว่าเก็บไว้ทำไมไอ้เงินคงคลังนั้นเนี่ยน่าจะเอามาใช้ซะ
คือ
มันมันจะเป็นแนวโน้มไปอย่างนั้นหรือเปล่า
คือเงินเงินคงคลังนี่มีสองความหมายนะครับ
ครับ
ความหมายแรกคือเงินสดที่เหลืออยู่ในกระเป๋าของรัฐบาล ซึ่งยังไม่ได้ใช้เนื่องจากว่ายังไม่มีโอกาสได้ใช้แต่เป็นเงินที่ผูกพันเอาไว้กับกับงบในในอดีตแต่ว่ายังใช้ไม่หมดหรือใช้ไม่ได้ภายในเงื่อนเวลาของงบที่มีอยู่อันนี้ก็คือเป็นเงินที่ผูกพันไว้แล้วเพราะฉะนั้นระยะต่อไปจะต้องใช้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือตัว cash เงินสดที่เหลืออยู่จริงๆนะครับอันนี้เนี่ยในอดีตเราได้พยายามจะรักษาเงินคงคลังเอาไว้เพื่อที่จะให้มีหน้าตักเอาไว้ในยามที่ฉุกเฉิน
ครับ
นะครับแต่นี้ถ้าเกิดมีความจำเป็นขึ้นมาว่ารายได้เกิดเข้ามาน้อย ช่องทางแรกรัฐบาลจะต้องทำก็คือพยายามจะดูมาตรการทางด้านภาษีเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาชดเชยนะครับ
อืมคือปรับภาษีใหม่ครับ
อ่ะคือหรือว่าหรือว่าจะจะหาช่องทางในการ คือมันมียังมียังมีช่องทางอีกหลายอย่างทั้งในเรื่องของรายได้จากทางด้านรัฐวิสาหกิจก็ดีค่าค่าค่าธรรมเนียมต่างๆก็ดีเนี่ยมันก็ยังมีช่องทางนี้แต่ถ้าเผื่อมีความจำจำเป็นจริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าอยากจะให้เราดูช่องทางเหล่านี้ก่อน
อย่างอาวุธยุทโธปกรณ์ยังไม่จำเป็นที่จะต้องภายในปี สี่สิบ นี้อาจจะเลื่อนออกไปก่อนเนี่ย
ครับ
อันนี้ยังคิดว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นครับ
คือในแง่ของทางปฏิบัติเนี่ย รายจ่ายทางด้านนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นทันที นะฮะก็คือว่า
อืม
คือสินค้าบางอย่างเนี่ยใช้เวลาใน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 การที่จะเข้ามา
ผ่อนส่ง ครับ ครับ
อย่างการซื้อสินค้าบางประเภทเช่นเครื่องบินเนี่ย
อืม
จะต้องมี time lag ประมาณ สามถึงสี่ ปีกว่าเขาจะผลิตเสร็จแล้วก็นำมาส่งให้เรานะครับ
ครับ
แต่นี่ในแง่ของ
ก็ตั้งความหวังไว้ว่าอีก สามสี่ ปีข้างหน้าเศรษฐกิจไทยมันคงจะก้าวไกลเหมือนอดีตนะครับ
อันนั้นอันนั้นคงจะคงจะไม่ใช่ไม่ใช่ข้อข้อสรุปที่ถูกต้องแต่ที่ผมนำเสนอขึ้นมาก็คือว่า
ครับ
ถ้าเราห่วงในในเรื่องของการประหยัดเนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะพิจารณาในในสองประเด็น ประเด็นแรกก็คือว่าการใช้ทรัพยากรของภาครัฐปัจจุบันเนี้ยผ่านการจัดสรรงบประมาณเนี่ย มีช่องทางไหมที่เราจะเน้นความสำคัญใหม่ที่ทำให้เราอยากจะทำในสิ่งเราอยากจะทำเนี่ยได้เร็วขึ้นแล้วก็ตัดส่วนที่เราคิดว่ายังมีความสำคัญน้อยเนี่ยออกไป
อืม
ประเด็นที่สองก็คือว่าถ้าเผื่อเราคิดแล้วว่าฝ่ายการจัดความสำคัญใหม่เนี่ยมันทำได้ดีแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิด in case ว่าเราอาจจะมีการชะลอตัวของรายได้เข้ามาเป็นเป็นเป็นปัจจัย นอกเหนือการคาดหมายเนี่ยมาตรการทางด้านภาษีเพิ่มเติมก็ควรจะนำมาพิจารณา
ครับ
ก่อนจะไปถึงเรื่องเงินคงคลังนะครับ
ครับ
คิดว่าปัญหาหนักหนากว่าที่เป็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็เพราะว่ามันเป็นประเด็นของเศรษฐกิจบวกกับการเมือง ถ้าเรามองไปข้างหน้าแล้วเราคิดว่าปัญหาที่มีและกำลังได้รับการแก้ไขอย่างตรงจุด ทุกคนก็จะค่อนข้างสบายใจ แล้วก็มองเห็นอนาคต แต่ถ้าหากว่าปัญหาเนี่ยเรามองดูแล้วเรายังคิดว่า ยังไม่แก้กันอย่างถูกต้องเลยเนี่ย ความรู้สึกมันยิ่งทับถมว่ามีปัญหา